เจริญพรโยมทั้งหลาย ความตายคือสัจธรรมที่ไม่มีใครหลีกหนีพ้น ไม่ว่าจะเป็นราชายาจกคนหนุ่มหรือคนชรา เมื่อลมหายใจกำลังจะหมดลง คำถามที่มักจะผุดขึ้นมาในใจของหลายคนคือ เราจะไปไหน จิตของเราจะไปสู่ที่ใด เราจะได้เห็นอะไรเป็นภาพสุดท้าย ในทางธรรมะ สิ่งที่ปรากฏแก่ดวงจิตในวาระใกล้จะสิ้นลมนั้น ท่านเรียกว่านิมิต นิมิตคือเครื่องหมาย คืออารมณ์ที่จิตจะเข้าไปยึดเกาะ เป็นดั่งสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างภพนี้สู่ภพหน้า วันนี้อาตมาจะขอนำธรรมในเรื่องนิมิต3ประเภทมาอธิบายเพื่อให้เราได้เข้าใจ และเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิต พระโยมทั้งหลาย เรื่องราวที่อาตมาจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นอุปมาเพื่อให้เราได้เห็นภาพของความคุ้นชินเห็นพลังของกรรม การกระทำที่เราสั่งสมไว้ มันจะมาปรากฏเป็นนิมิตเครื่องหมายในวาระสุดท้ายได้อย่างไร ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ไม่ใหญ่โตนัก มีเด็กชายสองคนเกิดในเวลาไล่เลี่ยกัน เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกัน คนหนึ่งชื่อนายมีอีกคนหนึ่งชื่อ นายมากทั้งสองต่างก็ยากจนมาเหมือนกัน ต้องดิ้นรนทำงานหนักตั้งแต่ยังเยาว์วัย แต่ความคิด ภายในจิตใจของทั้งสองกลับแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ส่วนนายมาก เขามีความเชื่อฝังใจว่าเงินคือทุกสิ่งความยากจนที่เขาเคยประสบ มันบีบคั้นทำให้เขาทะยานอยากที่จะมีมากกว่าใครทั้งหมด นายมากเป็นคนขยัน เป็นคนฉลาดในการทำมาหากิน เขาเริ่มจากการเก็บเล็บสำน้อย ค้าขายจนเริ่มมีทุนรอน แล้วเขาก็ผันตัวมาเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน ในทุกๆวันสิ่งที่นายมากทำเป็นประจำ คือการนับเงิน การตรวจสมุดบัญชี เขามีตู้นิรภัยใบใหญ่ตั้งอยู่กลางบ้านทุกคืนก่อนที่เขาจะนอน เขาต้องไปเปิดมัน มือของเขาที่ด้านกรานลูบไล้ไปบนก้อนเงิน ไปบนทองคำที่เขาสะสมไว้เสียงคลิก เวลาที่เขาหมุนรหัสเสียงแกรก เวลาที่ประตูเหล็กมันเปิดออก คือเสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับเขากลิ่นของกระดาษที่ใช้ทำสมุดบัญชี กลิ่นอับภัยในตู้นิรภัย คือกลิ่นที่หอมหวนที่สุดสำหรับเขาเขามีความสุขที่สุดเวลาที่เห็นตัวเลขมั่งพูน เขามีความสุขที่สุดเวลาที่ลูกหนี้นำดอกเบี้ยมาส่งให้ถึงมือ แต่ในความสุขนั้นมันเจือไปด้วย ความกังวล เขากลัวว่ามันจะหาย เขากลัวว่าจะมีคนมาโกงจิตของเขาจึงคุ้นชิน อยู่กับความโลภความตระหนี่และความกังวล วันหนึ่งมีชาวนาคนหนึ่งลูกป่วยหนัก มาขอกู้เงินจากนายมาก นายมากก็ให้กู้ แต่คิดดอกเบี้ยในอัตราที่แพงหูฉี่ เวลาผ่านไป ชาวนาคนนั้นหาเงินมาคืนไม่ทันกำหนด เพราะนาล่ม เขาอุ้มลูกที่ยังไม่หายป่วยมากราบอ้อนวอนขอผัดผ่อน นายท่านโปรดเมตตาข้าด้วย ลูกข้ายังไม่หายดี ข้าวในนาก็ตายหมด ขอเวลาข้าอีกสักเดือนเถิดนะท่าน นายมากมองชาวนาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าในหัวของเขา ไม่มีภาพเด็กป่วย ไม่มีภาพนาล่ม มีแต่ภาพตัวเลขในสมุดบัญชี ที่มันผิดพลาดไปจากที่ควรจะเป็นไม่ได้นายมากพูดเสียงแข็ง ถ้าไม่มีมาคืนตามสัญญา ก็ต้องยึดที่นาตามกติกา เสียงร้องไห้ปานจะขาดใจของชาวนาและภรรยาดังระงม แต่มันไม่สามารถทะลุเข้าไปในหัวใจที่ด้านชาของนายมากได้ เขากลับเข้าบ้านเปิดตู้นิรภัยตรวจ สมุดบัญชีที่ดินของชาวนาเปลี่ยนมาเป็นชื่อของเขา เขาพยักหน้าพอใจแล้วก็อ่อนอย่างเป็นสุขในแบบของเขา ทีนี้เรามาดูนายมี นายมีก็ทำงานหนักเช่นกัน เขาทำไร่ทำสวนตามกำลังที่มี แต่เขามีความคิดที่ต่างออกไป เขาเห็นความเหน็ดเหนื่อยของผู้คนที่เดินทางผ่านหมู่บ้าน ต้องมานั่งตากแดดตากฝนรอเรือ เขาไม่ได้มีเงินมาก แต่เขามีกำลัง เขาจึงเริ่มสร้างศาลาหลังเล็กๆไว้ริมทาง เป็นศาลาสำหรับคนเดินให้ได้พักอาศัย ในทุกๆเช้าก่อนที่นายมีจะออกไปทำสวน สิ่งที่เขาทำเป็นประจำคือการกวาดศาลาเขาจะกวาดใบไม้ที่ปลิวเข้ามาอย่างมีความสุข เขาจะเช็ดถูเสาเช็ดถูที่นั่งให้สะอาดไม่มีฝุ่น ที่มุมหนึ่งของศาลา เขาตั้งตุ่มดินเผาใบใหญ่ไว้ 4-5 ใบ เขาจะเติมน้ำจนเต็มทุกวัน พร้อมกับกระบวยที่ทำจากกะลามะพร้าว วางไว้ให้ผู้คนได้ดื่มกินดับกระหาย กลิ่นของดินที่ชื้นรอบตุ่มน้ำกลิ่นของไม้เก่าที่เป็นเสาศาลา คือกลิ่นที่หอมชื่นใจสำหรับเขาเสียงลมที่พัดผ่านศาลา เสียงนกที่มาร้องบนหลังคา คือเสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับเขา เขามีความสุขที่สุดเวลาที่เห็นคนเดินทางมานั่งพักด้วย รอยยิ้มเขามีความสุขที่สุดเวลาที่ได้ยินเสียงคนตักน้ำดื่ม แล้วพูดเบาๆว่าชื่นใจจัง จิตของเขาจึงคุ้นชินอยู่กับความเมตตาการให้ และความปิติที่ไม่ต้องรอการตอบแทน วันหนึ่งในฤดูฝนพายุเข้าหนักมาก ฝนตก3 วัน 3 คืน มีครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ลูกหนีฝนมาหลบที่ศาลาของนายมี พวกเขาตัวเปียกปอนและหนาวสั่น นายมีเดินกางร่มถือตะเกียงออกมาที่ศาลาในตอนค่ำเพื่อดูความเรียบร้อยตามความเคยชิน ของเขาเขาเห็นเด็กตัวเล็กๆกำลังนั่งกอดเขาตัวสั่นด้วยความหนาว นายมีรีบกลับไปที่บ้านเอา ผ้าห่มผืนที่ดีที่สุดของเขาที่ภรรยาเพิ่งทอเสร็จ เอามาห่มให้เด็กและพ่อแม่ทั้งสามคน เขายังกลับไปต้มน้ำขิงร้อนๆมาให้พวกเขาดื่มสายตาที่ขอบคุณอย่างซาบซึ้งของครอบครัวนั้นรอยยิ้มของเด็กน้อยที่เริ่มอบอุ่น มันสลักฝังลึกลงไปใน ดวงจิต ของนายมีเขากลับบ้านนอนอย่างเป็นสุขทั้งที่คืนนั้นเขาไม่มีผ้าห่มแต่หัวใจมันอุ่น ยิ่งกว่ากองไฟ เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปหลายสิบปีนายมากบัดนี้คือเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในตำบล เขามีทุกอย่างมีบ้านหลังใหญ่มีที่ดินนับพันไร่ มีเงินที่แม้แต่ตัวเขาเองก็นับไม่ไหวอีกต่อไปตู้นิรภัยถูกเปลี่ยนเป็นห้องนิรภัย ขนาดใหญ่ แต่เขากลับโดดเดี่ยวลูกหลานเข้ามาหาเพราะหวังสมบัติไม่มีใครรักเขาจากใจจริง เขานอนไม่หลับถ้าไม่ได้ตรวจบัญชีเขากังวลอยู่ตลอดเวลา ส่วนนายมีบัดนี้เป็นตาเฒ่าที่ผมขาวโพลนเขายังอยู่ในกระท่อมหลังเดิม ไม่ได้ร่ำรวยอะไรขึ้นมาศาลาหลังนั้นก็เก่าและทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่มัน ไม่เคยขาดน้ำในตุ่ม มันไม่เคยขาดการปัดกวาดเช็ดถู นายมีรอยยิ้มประดับใบหน้าอยู่เสมอลูกหลานมาห้อมล้อมเพราะความอบอุ่น ชาวบ้านรักและเขาจากหัวใจเขานอนหลับสนิททุกคืน และแล้ววันสุดท้ายของชีวิตก็เดินทางมาถึงทั้งสองคนในเวลาที่ใกล้เคียงกัน เราไปดูนายมากก่อน เขานอนอยู่บนเตียงที่แพงที่สุด รายล้อมด้วยลูกหลานที่มาเฝ้าสมบัติ ร่างกายของเขาเจ็บปวดจากโรคร้ายลมหายใจเริ่มติดขัด ในขณะนั้นสติของเขาเริ่มเลือนลางกำลังมันอ่อนลง จิตที่กำลังจะดับมันพยายามจะคว้าหา ที่ยึดเกาะสุดท้ายมันไม่ได้นึกถึงลูกไม่ได้นึกถึงภรรยาไม่ได้นึกถึงธรรมะเพราะเขา ไม่เคยคุ้นชิน กับสิ่งเหล่านั้นจิตมันไหลไปสู่ความคุ้นชินที่เขาย้ำคิดย้ำทำมาตลอด60 ปี ตู้นิรภัยของข้าเขาพงาปากพูดไม่เป็นคำมือที่เหี่ยวย่นพยายามจะไขรหัส ในอากาศนั่นคือกัมมนิมิตเครื่องหมายแห่งการกระทำภาพ ตู้เหล็กที่คุ้นเคยมันปรากฏชัดในใจ ทันใดนั้นภาพมันก็เปลี่ยนเขาเห็นกรรมการกระทำของเขาเขาเห็นใบหน้าที่เคียดแค้นของชาวนาที่เขายึดที่ดินเขาได้ยิน เสียงร้องไห้สาปแช่งของลูกหนี้นับร้อยที่เขาขูดรีดมันดังก้องขึ้นมาในหูทั้งที่ห้องมัน เงียบสนิท และแล้วคตินิมิตเครื่องหมายแห่งภพภูมิก็ปรากฏจากภาพตู้เหล็กมันกลายเป็น ความมืดมืดจนน่าหวาดกลัวมืดจนอึดอัดมีเปลวไฟสีส้มแดงลุกขึ้นมาจากความมืดนั้น มันร้อนมันทุรนทุราย กลัวข้ากลัวนายมากตาเหลือกค้างพยายามจะดิ้นหนีภาพที่เห็นภายในแต่เขาหนีไม่พ้น เพราะนั่นคือบ้านที่เขาสร้างด้วยมือของเขาเองมาตลอดชีวิตลมหายใจ เฮือกสุดท้ายหมดลงพร้อมกับจิตที่เต็มไปด้วยความหวาดผวาดิ่งลงสู่ความมืดนั้นทันที บัดนี้เรามาดูนายมี เขานอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ธรรมดาในกระท่อมหลังเก่าของเขา ลูกหลานนั่งล้อมสวดมนต์บพิธรรมด้วยเสียงที่สงบ ร่างกายของนายมีก็เจ็บปวดไม่ต่างกันลมหายใจก็แผ่วเบาลงทุกทีสติ ของเขาก็เริ่มเลือนลางเช่นกัน จิตที่กำลังจะออกจากร่างก็พยายามคว้าหาที่ยึดเกาะสุดท้าย มันไม่ได้นึกถึงกระท่อมไม่ได้นึกถึงสวนไม่ได้นึกถึงสมบัติที่ไม่มีเพราะเขา ไม่เคยยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นจิตมันไหลไปสู่ ความคุ้นชินที่เขาอบรมมาตลอด60 ปี ศาลาศาลาที่ข้าสร้างเขายิ้มที่มุมปากน้อยๆในความเลือนลางนั้นเขาเห็นภาพกัมมนิมิต เครื่องหมายแห่งการกระทำเขาเห็นเสาศาลาที่มั่นคงเขาเห็น ตุ่มน้ำดินเผาที่มีน้ำเต็มเปี่ยม เขาได้กลิ่นดินชื้นๆที่เขาคุ้นเคย ทันใดนั้นภาพกรรมการกระทำก็ปรากฏซ้อนขึ้นมาเขาเห็น รอยยิ้มของคนเดินทางที่ได้ดื่มน้ำเย็นชื่นใจเขาได้ยินเสียงอนุโมทนาขอบคุณในบุญ จากผู้คนนับพันนับหมื่นที่เคยมาพักอาศัยเขาเห็นภาพ เด็กน้อยที่ห่มผ้าแล้วยิ้มอย่างอบอุ่นในคืนที่ฝนตกวันนั้นความปิติ ความอิ่มเอิบใจมันท่วมท้นเข้ามาแทนที่ความเจ็บปวดทั้งหมดจิตมัน ฟูมันเบามันสว่าง และแล้วคตินิมิตเครื่องหมายแห่งภพภูมิก็ปรากฏจากภาพศาลามันกลายเป็น แสงสว่างสีทองอร่ามนวลตามันเย็นสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มีเสียงดนตรีที่ไพเราะยิ่งนักดังแว่วมาจากแดนไกล นายมีหมดความกังวลใดๆเขาพร้อมที่จะเดินทางเขา ไม่กลัวความตายลมหายใจเฮือกสุดท้ายหมดลงอย่างสงบและนุ่มนวล พร้อมกับจิตที่เต็มไปด้วยความปิติยินดี ลอยขึ้นสู่แสงสว่างนั้นทันที โยมทั้งหลายนายมากไม่ได้ต่อบายเพราะตู้นิรภัยตู้มันเพียงวัตถุแต่เขาตกเพราะ จิตที่คุ้นชินกับความโลภและความตระหนี่ ที่เขาสั่งสมมาทั้งชีวิต นายมีไม่ได้ไปสุคติ เพราะศาลาศาลาก็เป็นเพียงวัตถุแต่เขาไปเพราะ จิตที่คุ้นชินกับการให้และความเมตตาที่เขาอบรมมาทั้งชีวิต นิมิตในวันสุดท้ายจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาเสกสรร ให้เราในนาทีนั้นได้แต่มันคือ ผลรวมคือบทสรุปของความคุ้นชิน ทั้งหมดที่เราได้เลือกที่จะทำในปัจจุบันขณะนี้นั่นเอง ในทางพุทธศาสนาถ้าได้แบ่งนิมิตที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นใจไว้เป็น3ประเภทด้วยกัน เพื่อให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของมัน ประเภทที่1เรียกว่ากรรมกรรมคือการกระทำนิมิตชนิดนี้คือภาพของการกระทำที่เราเคยทำไว้ อย่างชัดเจนที่มันหนักแน่นอยู่ในความทรงจำถ้าเป็นฝ่ายกุศล เช่นภาพที่เราเคยบวชเคยนั่งสมาธิจนจิตสงบเคยสร้างโบสถ์สร้างวิหารเคยช่วยเหลือพ่อแม่ ภาพเหล่านี้จะปราดทำให้จิตชื่นบานเป็นสุขในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลเช่น ภาพที่เราเคยฆ่าสัตว์เคยทำร้ายร่างกายหรือจิตใจผู้อื่นเคยโกงหรือลักทรัพย์ ภาพเหล่านั้นมันก็จะฉายชัดขึ้นมาทำให้จิตเศร้าหมองหวาดกลัวทุรนทุราย ประเภทที่สองเรียกว่ากรรมนิมิตนิมิตชนิดนี้ไม่ใช่ภาพการกระทำโดยตรง แต่เป็นเครื่องหมาย หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำนั้นๆเช่น ถ้าเราเคยรักษาศีลฟังธรรมอยู่เสมอ เราอาจจะเห็นผ้ากาสาวพัส ผ้าเหลืองเห็นพระพุทธรูปเห็นโบสถ์วิหารที่เราไปทำบุญประจำจิตก็จะก่อเอาสิ่งนี้เป็นอารมณ์ แต่ถ้าเราทำบาปมามากเช่นเป็นพรานล่าสัตว์ ก็อาจจะเห็นปืน เห็นมีดเห็นป่าที่เข้าไปล่าถ้าเป็นชาวประมงก็อาจจะเห็นแหเห็นอวนที่ใช้พรากชีวิตปลา ประเภทที่3เรียกว่าคตินิมิตนิมิตชนิดสุดท้ายนี้คือเครื่องหมายแห่งภพภูมิ ที่จิตกำลังจะไปเกิดอันนี้เป็นผลที่ต่อเนื่องมาจากกรรมและกรรมนิมิต2ข้อแรก ถ้าหากกรรมดีส่งผลจิตยุดอารมณ์ที่เป็นกุศลคตินิมิตก็จะเป็นแสงสว่างเป็นวิมานสวยงาม เห็นเทพเทวดานางฟ้าจิตก็จะโน้มไปสู่ขสุคติภูมิเช่นมนุษย์หรือเทวโลก แต่ถ้าหากกรรมชั่วส่งผลจิตยุดอารมณ์ที่เศร้าหมอง คตินิมิตก็จะเป็นความมืดเห็นเปลวไฟ เห็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวจิตก็จะโน้มไปสู่ทุคติภูมิ เช่นสัตว์เดรัจฉานเปรตหรือนรก จิตในวาระสุดท้ายนั้น มันไม่มีกำลังมากนักเมื่อนิมิตใดปรากฏชัด มันจะคว้าเอาอารมณ์นั้นเป็นที่พึ่งสุดท้าย แล้วจึงเคลื่อนไปสู่ภพใหม่ตามแรงกำนั้นนั่นเอง เมื่อโยมทั้งหลายเมื่อเราได้ฟังเช่นนี้แล้วอาจจะมีความกังวลว่าถึงเวลานั้น เราจะเห็นอะไร แต่หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การไปนั่งเฝ้ารอว่าจะเห็นอะไรในวันสุดท้าย เพราะถึงเวลานั้น เราอาจไม่มีสติหรือไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเลือกนิมิตที่ดีได้ สิ่งเดียวที่เราทำได้และสำคัญที่สุดคือการสร้างนิมิตที่ดีการฝึก จิตให้คุ้นชินกับกุศโล ตั้งแต่ปัจจุบันขณะนี้ การให้ทานการรักษาศีลให้สะอาดการเจริญเมตตาการสวดมนต์ไหว้พระการฝึกสมาธิให้จิตสงบ การเจริญปัญญาให้เห็นความไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้คือการสร้างกรรมนิมิตที่ดีคือการอบรมจิตให้คุ้นเคยกับแสงสว่างภายใน เมื่อนั้นไม่ว่าความตายจะมาเยือนในรูปแบบใดในเวลาใดจิตที่ถูกฝึกมาดีแล้วย่อมสงบ ย่อมไม่หวาดหวั่นย่อมไม่ตื่นตระหนก เพราะมันคุ้นชินกับความดีคุ้นชินกับความสงบ แล้วมันก็จะโน้มไปสู่คตินิมิตที่ดีงามเพื่อเดินทางสู่สุคติอย่างปลอดภัยนั่นเอง ขออนุโมทนาในบุญและธรรมะขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบสาธุ